วันนี้แกงมะรุม แกงส้มมะรุม แกงแบบบ้านๆเลยนะ ไม่ได้แกงกะทิ แกงส้มแบบป่าๆนี่ใส่ลงไปเลยมะรุม โอ้ร้อนร้อนร้อน แกงส้มมะรุมต้องให้น้ำเดือดๆนะ ถ้าน้ำไม่เดือดแล้วจะเหม็นเขียว ต้องให้น้ำเดือดพล่านเลย พริกแกงลงไป พริกแกงลงไป ปลาชูใส่ไป ปรุงรสด้วยเกลือนะ เดี๋ยวค่อยน้ำปลาเดาะน้ำปลาเพิ่มความหอม นี่เกลือ เดี๋ยวน้ำปลาทีหลังให้หอมเลย ขาดไม่ได้แกงส้มก็ต้องมีน้ำมะขามเปียกเนี่ยใส่ลงไป เอาพอประมาณก่อนเดี๋ยวเติมทีหลังได้เดี๋ยวเปรี้ยว อ่ะนี่ เป็นแกงใส่กุ้งกับปลาช่อนนานี่ เนี่ยเดี๋ยวพอเดือดเดี๋ยวต้องเอาปลาลงก่อนกุ้งตามทีหลัง อ่ะ เดาะน้ำตาลหน่อย อ่ะเดือดแล้วนี่กุ้งแล้วปลาช่อนเป็นปลาช่อนนา ลงไปก่อนเลยอ่ะปิดไว้ไม่ต้องคนเดี๋ยวคาว เดี๋ยวพอปลาสุกค่อยกุ้งลงตามทีหลัง อ้าว สุกแล้ว <coughs> พร้อมเสิร์ฟ ก่อนเสิร์ฟก็เอากุ้งลงไป เนี่ยกุ้ง เป็นแกงปลาปลา แกงส้มมะรุม ใส่กุ้ง แล้วก็ปนปลาช่อนนาไปหน่อย ตัวหนึ่งแหละ กุ้งลงทีหลังกุ้ง ลงนี่ก็เอาขึ้นได้เลยเสิร์ฟได้เลยเพราะกุ้งสุกไม่ยาก อ่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้น อ่ะ เสิร์ฟ อ่ะเรียบร้อยนี่เลยช่ำๆ แกงส้มมะรุมแบบบ้านๆนี่เลยไปลุยกันเลย